สวัสดีครับตอนนี้ นะครับก็ ระดับน้ำที่ท่าวัดไทยตอนนี้ นะครับประมาณ เหลือสองขั้นนะครับ สองขั้นบันได นะครับท่าน้ำวัดไทย แต่ประมาณ วันนี้น้ำโขงขึ้น ไวนะครับเพราะว่าเมื่อเช้ามา ไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ประมาณ ครึ่งเสียนนะครับ ครึ่งครึ่งตัวนะครับครึ่งตัว ยังไม่ขึ้นถึงเสียนพญานาคนะครับ พอตกเย็นมาก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าน้ำขึ้นเยอะมาก แต่ ถามว่าตลิ่งเหลือเยอะไหมเหลือเยอะครับ ตลิ่งเหลือเยอะอยู่ครับเพราะว่าประมาณเมตรประมาณเมตรเมตรครึ่งครับประมาณเมตรครึ่ง ประมาณเมตรครึ่งครับ ประมาณประ ประมาณเมตรครึ่ง
มันน้ำเนี่ย มันอยากกินกับเจ้าไม่รอดเขาเรา เอาไปไทยแย่
ประชาชนก็ ทยอยมาดูระดับระดับน้ำนะครับตอนนี้ ประชาชนทยอยมาดูระดับน้ำนะครับ ว่าน้ำขึ้น มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตามภาพเลยครับ นี่แหละครับตามภาพเลยครับ ประมาณสองเมตรนะครับถึงจะ ขึ้นฟุตบาทนะครับ สองเมตรนะครับไม่ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่า พื้นที่สูงนะครับ พื้นที่วัดไทยก็สูงนะครับ ประมาณสองเมตร แต่น้ำโขงไหลไหลเชี่ยวนะครับไหลแรงมาก น้ำโขงไหลแรงมาก นะครับ น้ำน้ำโขงไหลแรงมากครับเพราะว่า พื้นที่ตอนนี้นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับท่าน้ำวัดไทยนะครับ พี่น้องทางรัตนะนะครับอำเภอรัตนะ เฝ้าระวังด้วยนะครับพี่น้องทางอำเภอรัตนะ บ้านน้ำเปนะครับตั้งแต่บ้านน้ำเปไปนะครับ บ้านน้ำเปนะครับต้องต้องต้องอพยพนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำโขง เมื่อเช้าผมรายงานข่าวไป ยังไม่สูงขนาดนี้นะครับ เมื่อเช้าผมรายงานข่าวไปยังไม่สูงขนาดนี้ ตอนนี้ขึ้นสูงมากครับแค่ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศสดๆจาก หน้าวัดไทยนะครับ บรรยากาศสดๆหน้าวัดไทย นะครับ ประชาชนให้ความสนใจ กับ เหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นครับเพราะว่า ประชาชนให้ความสนใจต้องเฝ้าระวังนะครับ ประชาชนมาดูน้ำมากมากเลยครับตอนนี้ เพราะว่า ต้องเฝ้าระวังนะครับประชาชนริมตลิ่งนะครับ พี่น้องพี่น้องทางรัตนะนะครับอำเภอรัตนะอำเภอปากคาดนะครับ ต้องเฝ้าระวังนะครับ เมื่อเช้าผมมารายงานข่าวก็ น้ำโขงยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ ตอนนี้น้ำโขงขึ้นเยอะมากครับ พี่น้องที่อยู่ริมตลิ่งต้อง อ่าเฝ้าระวังบ้านเรือนนะครับให้ดีนะครับ ขออนุญาตครับพี่ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสดๆจากหน้าวัดไทยนะครับ นี่ครับหน้าวัดไทย อำเภอโพนพิสัยครับ กำลังใจให้พี่น้อง ที่อยู่ ริมตลิ่งนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่อยู่ริมตลิ่งนะครับให้เฝ้าระวังนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ